สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือตัวละครของเราค่ะ อันนี้คือเป็นเกมยันเดเระที่แชทที่ฉันดีไซน์ออกแบบมาเองนะคะ ในแบบของฉันเองค่ะ ลอกมาจากเกมยันเดเระเปี๊ยะๆจะแนะนำตัวตั้งแต่ตัวละครหลักที่เราจะเล่นเป็นตัวเขาก่อนเลยนะคะ ตัวละครตัวนี้มีนามว่าซากุระบัตเตอร์ฟลาย ซากุระบัตเตอร์ฟลายอยู่ม สามทับหนึ่งอายุ สิบห้า ปี ย่าง สิบหก ค่ะ ตอนนี้เธออยู่ต้นเทอม แต่ด้วยความที่วันเกิดเธอไปไว เอาเป็นว่าความจริงความจริงแล้วเธอเป็นสภานักเรียนที่เย็นชาค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ ถ้าเกิดว่านึกภาพเธอเย็นชาไม่ออก ก็ถึงกับขั้นที่ว่าเด็กคนนึงหกเล่นเล่นกันอยู่กับอีกเด็กอีกคนนึง แล้วหกล้มร้องไห้ ร้องไห้แบบแรงมาก คือร้องไห้แบบน่าสงสารมาก เธอยังไม่มีความรู้สึกอะไรยังเย็นชาได้ขนาดนี้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ความเย็นชาที่มีในตัวเธอ แต่ถ้ายังนึกภาพไม่ออกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ และต่อไปเราจะแนะนำตัวละครที่สองค่ะ นี่คือคนที่สามารถทำให้เธอยิ้มได้ คนนี้เป็นคุณครูนะคะ เฮ้ย สวัสดีจ้ะซากุระ ใช่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยเรียกนามสกุลของเธอ ด้วยความที่สองคนนี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว เขาก็เลยเรียกชื่อเต็ม เรียกชื่อเล่นเลยว่าซากุระ เพราะถ้าเกิดว่ายังไม่สนิทกันจะเรียกนามสกุลค่ะ ใช่ค่ะ เธอชอบจ้องมองเขาเวลาอยู่กับเขาทีไร เธอจะจ้องมองเป็นตาเดียวทันที และจะมีรูปหัวใจขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปตามหานำหัวใจกันเลยนะคะ นำหัวใจคนที่หนึ่ง ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือเพื่อนของเธอ เป็นสภานักเรียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเพื่อนของเธอส่วนใหญ่นั้น จะไม่ค่อยใส่ชุดสภานักเรียนกัน เพราะว่าเขาขี้เกียจใส่ง่ายๆค่ะ นำหัวใจคนแรกค่ะ คือนำหัวใจคนแรกนะคะ เขาคือครูหัวน้ำตาลคนนี้ที่คนนี้กำลังคุยอยู่ ใช่ค่ะ ซึ่งความจริงแล้วเธอนั้น ความจริงแล้วเธอกับครูคนนี้ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่เคยเบื่อกัน แต่ว่าชอบมีคนมาหาเรื่องแย่งแฟนเธอตลอด เธอจึงต้องกลายเป็นสาวเย็นเล่แบบนี้ค่ะ จากสาวเรียบร้อย นิสัย นิสัยดี เฉยๆ ธรรมดา ธรรมชาติ แล้วก็มี แล้วก็มีเพื่อนเยอะ แต่ว่าเป็นคนที่ออกนิสัยเย็นชา กลายเป็น ใช่ค่ะ จากสาวเย็นชาคนหนึ่ง ธรรมดาธรรมดา กลายเป็นสาวเย็นเดเระผู้โหดเหี้ยม มากกว่ายันจังก็มีนะคะ ฆ่าไปสามศพ แบบไร้เหตุผล เพียงเพราะว่าเขาเดินผ่านแฟนของเธอ แค่เดินผ่านเนี่ยนะ นั่นไงคะ นั่นแหละความเย็นเดเระที่มากกว่ายันจัง ก็คือเขาจะฆ่าเฉพาะคนที่ยุ่งกับรุ่นพี่ แต่นี่คือแค่เดินผ่านรุ่นพี่เขานิดแป๊บเดียว แค่นี้นะคะ แล้วดูนะคะ วิธีจัดการของเขา เดินเพียงแค่เธอเดินไปหาเขาไม่ถึงสองวิแค่นี้คุณครูคนนั้นก็ตุยทันทีค่ะฆ่าแบบโหดเหี้ยม เบื่อไม่ได้ฆ่าแต่ตาทันทีค่ะ คุณก็คงเข้าใจแล้วว่านิสัยของเธอเป็นภายนอกเป็นคนเย็นชาแต่ภายในเป็นยันเดเระค่ะ นี่คือนางหัวใจคนที่สองนะคะ คนนี้เลยค่ะ คนนี้เป็นนางหัวใจคนที่สองค่ะ ชื่อว่าซีน่า พูดผิดนะคะ ชื่อว่าเซนน่ายามายามายามากาวะค่ะ ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เรียกสั้นๆว่าเซนน่าก็ได้ค่ะ เธอเคยเป็นอดีตเพื่อนเก่าของสภาเย็นชาคนนี้ แต่ด้วยความที่เขามายุ่งกับรุ่นพี่ของเธอ เธอจึงเกลียดมาก แต่เธอกลับคิดที่จะคุยกับเขาเนื่องจากยังเห็นความเป็นเพื่อน ก็เลยคิดที่จะฆ่าเขาช้าหน่อยกว่านางหัวใจคนอื่นนะคะ นางหัวใจคนที่สามชื่อมามิชิโร่ค่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ อ่านไม่เก่งค่ะ นางหัวใจคนสุดท้ายเป็น bad girl ไม่มีชื่อนะคะ จริงๆนะคะ ซากุระเขาเป็นเพื่อนกับนักเลงสองคนนี้ค่ะ แต่ว่าสองคนนี้เป็นนางหัวใจกับเธอนะคะ จบแล้วค่ะทุกคน